<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีขออภัยในความหัวฟู <laughs> พอดีเพิ่งตื่นเลยนะ วันนี้ยังอยู่ที่ปทุมธานีอยู่นะ โอ้ยบรรยากาศดีมาก เดี๋ยวก่อน มีทุ่งนาด้วยนะ อันนี้คือนายพักอยู่บ้านพักของแม่ทีมนายเองนะคะ แม่นันเดี๋ยวหารองเท้าก่อน วันนี้อากาศเย็นลงเนาะทุกคนถ้าได้ตามดูพยากรณ์อากาศคงจะทราบกันว่าวันนี้อุณหภูมิของประเทศไทยเราจะเย็นลงประมาณ 1-2 องศานะคะมีความเย็น พัดผ่านเข้ามา อันนี้บรรยากาศที่ปทุมธานีอ่ะ <laughs> วันเปิดเทอมวันแรกปทุมธานี อยู่ที่ปทุมคลอง5กันเลย นี่ด้านหลังตรงนู้นนี่เป็น ด้านหลังตรงนู้นเป็นอะไรนะ เดี๋ยวกันให้ดูกัน ตรงนี้ค่ะ โอ้ยไม่ใช่เอามันกลับกล้องอ่ะ ทำไมมันไม่กลับ นู่นด้านหลังเขียวๆนั่นเห็นไหมคะ เป็นสีเขียวคือทุ่งนานะ สวยมากเลยนะ บรรยากาศข้างหลังเนี่ย จะมาบอกความประทับใจ นะคะ วันนี้นายจะกลับพิษโลกแล้วแหละ แต่ว่า มาบอกความประทับใจที่เกิดขึ้นระหว่างทางหัวฟูใครเข้ามาแล้วขอ แบบทักทายกันได้นะเข้ามาข้างในก่อนนะ เดี๋ยวรถชน วันนี้วันเปิดเทอมวันแรกทุกคนอาจจะยัง ยุ่งๆกันอยู่นะ ไม่มีใครเข้ามาดูเราก็ไลฟ์ทิ้งไว้นะว่า ความประทับใจที่พี่นายได้มา อันนี้คือมางานสัมมนา on tour นะ สัมมนา on tour ผู้บริหารที่โรงแรมเอเชียแอร์พอร์ตนะคะ ที่ปทุมธานีนี่แหละ แต่ว่าเราไม่ได้มาบอกว่าประทับใจอะไรเกี่ยวกับงานสัมมนา เพราะว่า ไลฟ์ที่แล้วพี่นายบอกไปแล้วนะ วันนี้จะมาบอกว่าความทรงจำที่มันเกิดขึ้นระหว่างที่เราอยู่ที่นี่อ่ะ มาตั้งแต่วันอะไรนะ มาตั้งแต่วันเสาร์ใช่ไหม เสาร์อาทิตย์จันทร์ วันนี้วันอังคารเนาะ วันอังคาร แล้วก็แบบ มีความสุขมากนะ มาเที่ยวที่นี่เหมือนเป็นการได้พักผ่อน มันไม่เหมือนการมาทำงานหรอก เหมือนเป็นการมาพักผ่อนด้วย แล้วก็มาพบปะแม่ทัพแม่ทีมของเรานะ แม่นันนะคะ คุณณัฐนันท์บุญทองใจอ่ะ แม่นันเป็นแม่ทีมพี่นายเอง เนี่ยเห็นไหมเราไม่รู้จักกันมาก่อนแต่เรามาพักอาศัยอยู่บ้านเขานะเขาก็พาทัวร์น่ารักมากค่ะ แม่นันพาทัวร์โอ้ยหลายที่อ่ะนะ เพราะว่านายก็ถือโอกาสว่าสัมมนาเสร็จนายก็เลยออกมา ทำรายการส่งช่อง YouTube ตัวเองด้วยก็เลยอยู่ต่ออีกสักวันสองวันไง แล้วทีนี้ก็เลยไปเที่ยวกันนะ ตั้งแต่นู่นเลย ไปเที่ยวอะไรนะ วัดปัญญานันทารามหรือเปล่า สวยมากนะ ใครที่อยู่ปทุมธานีแล้วยังไม่เคยไปอ่ะ ไปเลย สวยสวยสุดๆเลยนะ แล้วก็ไปเสร็จแล้วเราก็ไปสวนลุงแดงกัน ซึ่งเป็นฟาร์มของออร์แกนิกเกษตรอินทรีย์แบบโอ้โห น่ารักค่ะ เพราะว่าลุงแดงนายไปเนี่ยนายเจอเจ้าของฟาร์มพอดี แล้วเขาก็เลยพาทัวร์ในฟาร์มเขาแหละว่ามีปลูกอะไรบ้างหลักๆ ก็จะเป็นปลูกเมลอนนะกับมัลเบอรี่ สนุกค่ะมันเป็นกิจกรรมที่แบบ น่ารักอ่ะมันไม่ต้องไปเที่ยวสถานที่อะไรที่มันแบบหรูหรามากมายแต่ว่าเราทำทุกๆที่ของเราให้เป็นที่ที่มีความสุขอ่ะเพราะฉะนั้นนายมีความสุขสนุกมากเลยนะเพราะว่าวันนั้นทั้งวันเลยแม่นันพาทัวร์ไปเจอค่ายมวยด้วยนะเจอค่ายมวยที่ปทุมธานีนี่แหละแล้วก็เลย <laughs> ได้ไปแบบ เตะต่อยอะไรนิดหน่อยนะแบบฟื้นแขวนนวมไปนานแล้วไงแต่พอเห็นแล้วฮึกเหิมเลยอยากกลับไปต่อยมวยอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วพออีกวันนึงก็เราก็ไปทำปาร์ตี้กินกันปาร์ตี้กินที่บ้านครูเกรซนะคือเป็นแม่ทีมติดบริแม่ทีมของเราอีกทีนึงแม่ทีมใหญ่สนุกค่ะมันเป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยอ่ะนะ3วันที่อยู่ปทุมธานีนี่มีความสุขแล้ววันนี้นะยิ่งตื่นมายิ่งแบบฟินไปใหญ่อะอากาศมันเย็นขึ้นทุกคนใช่ไหมทุกคนจะรู้สึกเหมือนนายไหมว่าอากาศมันเย็นขึ้นนะดูสิ ไม่มีแดดเลยวันเนี้ยสภาพอากาศมันดูแบบขมุกขมัวเหมือนฝนจะตก เหมือนฝนจะตกนะแต่ว่าฝนไม่ตกค่ะแต่อากาศแบบ อากาศเหมือนอยู่เมืองนอกอะ <laughs> ตอนนี้เราไปเที่ยวเมืองนอกหรือไปเที่ยวที่ไหนไม่ได้เราก็จินตนาการเอานะว่าเราอยู่ในสภาพอากาศที่ฟินอุ๊ยอย่างนี้ภาคเหนือต้องแบบนะ ภาคเหนือต้องน่าเที่ยวมากๆเลยเดี๋ยวถ้านายกลับไปก็อาจจะไปแบบ โฉบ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 อยู่แถวนอกเมืองของพิษณุโลกนะอาจจะเป็นทางวังเส้นวังทองเส้นที่ไป เพชรบูรณ์อ่ะรับรองว่าสวยงามแล้วจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูนะเพราะว่าไปถ่ายทำรายการก็สนุกมันเป็นอะไรที่เรา มันเป็นความประทับใจระหว่าง ทางที่เรา เดินทางไปถ่ายรายการอ่ะบางทีพี่นายเจอเรื่องราวอะไรที่น่ารักน่ารักมากมายเลยนะคะระหว่างทางที่พี่นายไปถ่ายทำบางทีเราไม่ได้ทำสคริปต์หรือไม่ได้แบบ เขียน storyboard หรืออะไรว่าจะไปถ่ายอะไรยังไงที่ไหนเราแค่คิดว่าวันนี้ฉันจะไปที่ไหนดีเท่านั้นแหละกำหนดเป้าหมายมันก็เหมือนคนเราอ่ะต้องมีเป้าหมายต้องเขียนเป้าหมายมันออกมานะจ๊ะถึงแล้วเราก็ค่อยเดินตามทางเส้นทางนั้นเพื่อจะไปสู่เป้าหมายที่เราเขียนไว้แต่ระหว่างทางที่มันเกิดขึ้นและเส้นทางระหว่างทางที่ก่อนเราจะไปถึงเป้าหมายนั้นน่ะมันมีอะไรสวยงามเกิดขึ้นมากมายนะเหมือนกับพี่นายตอนเนี้ย ธันวาคมละ ที่ได้เข้ามาในธุรกิจ แบรนด์ Mrs. Wow นะจ๊ะนี่ <laughs> Mrs. Wow คืออะไรนะ Mrs. Wow ก็คือฟองน้ำมหัศจรรย์นาโนนะเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูกันก่อนเลยนะเป็นฟองน้ำมหัศจรรย์นาโนไอตัวเนี้ยธุรกิจตัวเนี้ยมันทำให้นายแบบ มีความสุขหลายๆอย่างสิ่งที่ได้จากเนี่ยเดือนนี้เดือนธันวานะเป็นนายทำงาน ที่ในแบรนด์เนี้ยครบ1 ปีแล้วในทุกๆวันที่นายได้อยู่ในบ้านหลังเนี้ยมันทำให้นายมีความสุขมากๆค่ะนอกเหนือจากการที่ได้รายได้มันได้ทั้งความรู้ได้รายได้ได้มิตรภาพได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่นายอยากได้นะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยฟองน้ำแค่เนี้ยฟองน้ำมหัศจรรย์นาโนเทคโนโลยีนวัตกรรมจากญี่ปุ่นเนี่ยเป็นธุรกิจ ที่นาย จับมาแล้วนายก็ถูกโฉลกกับเขามากๆนี่ เห็นไหมมีทั้งแบบตอนนี้มีเป็นแบบซองสีฟ้าแล้วก็ซองแดงนะ ในความทรงจำ นี่ตลอดเส้นทางระยะเวลาที่นายได้เข้ามาทำในแบรนด์ Mrs. Wow เนี่ยมันมีความทรงจำความประทับใจมากมายตลอด1ปี ตั้งแต่ธันวาปีที่แล้วจนมาถึงธันวาปีเนี้ยครบ1ปีพอดีเลยมัน <laughs> บอกไม่ถูกค่ะแค่อยากจะบอกว่า นายแค่อยากจะบอกคำคำหนึ่งนะกับในแบรนด์สินค้าตัวเนี้ยกับแม่ทัพแม่ทีมนายกับเพื่อนร่วมงานกับทุกๆคนในครอบครัว Mrs. Wow ของเรานายอาจจะบอก ไม่มีคำพูดสวยหรูอะไรมากมายแต่นายอยากจะบอกว่า100คนรักไม่เท่า1คนที่ภักดีจริงไหม100คนรักไม่เท่า1คนที่ภักดีคืออะไรก็คือว่า เรามีทำงานอย่างซื่อสัตย์นะคะจงรักภักดีซื่อสัตย์ในตัวองค์กร นะคะเพราะฉะนั้น สิ่งที่เรามุ่งหวังไว้เราทำมันอย่างเต็มที่อ่ะทำด้วยความซื่อสัตย์ทำด้วย จริยธรรมศีลธรรมทุกๆอย่างคือไม่เคยหักหลังบริษัทหรือว่าทำอะไรที่ผิดจรรยาบรรณของตัวแทนเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยสักวันมันคงจะส่งผลให้เรานะได้พบกับสิ่งที่ดีอีกมากมายเลยวันนี้แค่อยากจะมาแบ่งปันความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะกลับพิษณุโลกแล้วนะแล้วมันตลอดระยะเวลาที่ฉันเข้ามา อยู่ปทุมธานี3วันเนี่ยมีความสุขมากๆเลยค่ะอิ่มเอมกายและใจ <laughs> โดยเฉพาะกายที่อิ่มมากเลย <laughs> กินแบบกินจนแบบดูดิดูสภาพหุ่นอ้วนเดี๋ยวกลับไปคงต้องแบบลดอย่างแรงอ่ะ ไม่ได้ว่าลดน้ำหนักอะไรมากหรอกแค่แบบ ให้ร่างกายเราได้รับการฟื้นฟูให้หุ่นมันดีขึ้นกว่านี้นะเพราะฉะนั้นทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสุขภาพกายและสุขภาพใจสำคัญมากทำทุกๆอย่างให้ balance ควบคู่กันไปบ๊ายบายเดี๋ยวเราไปขึ้นรถแล้วล่ะตอนเที่ยง แล้วเจอกันที่พิษณุโลกจ้า <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนเพจพี่นายเก้าพาเพลินทุกท่านนะวันนี้นายยังอยู่ที่ปทุมธานีค่ะเพราะว่าหลังจากงานที่เรามาร่วมงานสัมมนาผู้บริหาร on tour ที่กรุงเทพนะคะที่กรุงเทพโรงแรมเอเชียแอร์พอร์ตก็ไม่ถึงกรุงเทพหรอกเนาะก็เนี่ยกึ่งๆระหว่างกรุงเทพปทุมธานีก็เลยอยู่ยาวนะอยู่ต่ออีกสัก 2-3 วันเพื่อถ่ายรายการลงช่อง YouTube ตัวเองนะระหว่างทางที่ ได้อยู่ปทุมธานีนี้โอ้ยสนุกอ่ะมันเป็นบรรยากาศที่ ที่หาไม่ได้โดยทั่วๆไปนะคือสนุกยังไงคือสนุกได้เจอเพื่อนร่วมงานได้เจอแม่ทัพแม่ทีม คนที่เขาสำเร็จนะคะในงานสัมมนาผู้บริหารจากนั้นเราก็มาสร้างสัมพันธ์นะความสัมพันธ์เหนียวแน่นกลมเกลียวของระหว่างทีมของเรานะทีมติดปีกรวยของพี่นายเองนะพี่นายอยู่ในแบรนด์ธุรกิจฟองน้ำ Mrs. Wow นะคืออะไรทุกคนอาจจะยังไม่รู้จักนะบางคนนี่ไง <laughs> ฟองน้ำมหัศจรรย์นาโนเทคโนโลยีจากญี่ปุ่นนะคะเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูก่อนนะว่ามันคืออะไร นะคะอันนี้ก็คือนี่ไง ฟองน้ำมหัศจรรย์นาโนถ้าทุกคนเคยเห็นตามสื่อโฆษณาอาจจะรู้จักนะเห็นไหม เนี่ยฟองน้ำอันนี้ซองแดงนะซองแดงจะช่วย เกี่ยวกับทำความสะอาดมอเตอร์ไซค์จะได้ทุกสีเลยนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสีรถหรือว่าจะเป็นพวกอุปกรณ์อะไหล่อะไรของมอเตอร์ไซค์สามารถทำได้ ส่วนอันนี้นะซองฟ้าก็ทำความสะอาดอเนกประสงค์เลยจ้าเครื่องครัวเครื่องเรือนห้องน้ำนะได้สารพัดค่ะคราบยางมะตอยคราบรถเบียดรถชนแมลงกลางคืนหรือว่าจะเป็นคราบหนังคราบอะไรที่เป็นสกปรกคุณสามารถใช้ได้เพียงใช้น้ำเปล่าไม่ใช้น้ำยานะวันนี้เราไม่ได้มาขายของเราจะมาแบ่งปันพลังงานบวกแต่เช้าเลยให้กับ แฟนแพนแฟนแฟนแพนแพน <laughs> ทำไมฉันต้องพูดลิ้นพันกันด้วย ให้แฟนเพจนะว่าวันนี้อากาศมันเริ่มดีอ่ะอากาศทุกๆคนหลายพื้นที่นะก็คงจะแบบอากาศเริ่มเย็นนะอันนี้พี่นายอยู่ที่ปทุมธานีนะคะคลอง5อยู่บ้านแม่ทีมติดตัวพี่นายเองนะมาขออิงแอบแนบอิงพักอาศัยเขาอยู่ที่นี่ประมาณ 2-3 คืนแล้วล่ะแล้วเดี๋ยววันนี้จะกลับแล้วค่ะวันนี้จะกลับพิษณุโลกแล้วนะเลยแวะมาแบ่งปันพลังงานบวกพลังงานดีๆเหมือนเดิมนะหายไปหลายวันนะไม่ใช่หายไปไหนหรอกก็อยู่นี่แหละไปถ่ายรายการได้ไปเที่ยวสวนออร์แกนิกฟาร์มของลุงแดงที่ปทุมธานีนี่ก็สวยมากเลยค่ะแบบแล้วก็โชคดีมากที่ได้เจอเจ้าของฟาร์มด้วยนะเจ้าของฟาร์มเขาก็เลยพานายอ่ะทัวร์ทั่วฟาร์มเลยแบบมีกิจกรรมอะไรเพลินๆให้ทำสนุกมากเดี๋ยวไว้รอติดตามกันในช่อง YouTube นะพี่นายกำลังตัดต่ออยู่นะมันเยอะอ่ะ <laughs> คลิปเยอะมากจริงๆนะเพราะฉะนั้นกำลังเร่งตัดต่อเพื่อจะเอามาให้ทุกๆคนดูว่าเฮ้ยเมืองสวัสดีค่ะแม่นา ตอนนี้นายยังอยู่ที่ปทุมธานีค่ะเห็นไหมอยู่บ้านแม่นานตรงนู้นมีทุ่งนาด้วย <coughs> ชอบมากเลยอ่ะอยู่ที่ไหนก็มีทุ่งนาเดี๋ยวจะไปแล้วค่ะเพราะว่าวันนี้จะกลับพิษณุโลกนะซื้อตั๋วไปแล้วตอนเที่ยงนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณมากเลยที่แวะเข้ามาทักทายกันอากาศทางนู้นเป็นยังไงคะเริ่มหนาวหรือยังที่ปทุมธานีเริ่มเย็นนะนายเดินออกมารู้เลยอะว่ามันเย็นขึ้นนะดูสิไม่มีแดดวันนี้นะไม่มีแดดเลยแล้วก็สภาพท้องฟ้านะครึ้มเหมือนบรรยากาศประมาณว่าเหมือนอยู่เมืองจีนอยู่เกาหลีญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้เลย เราก็จินตนาการเอานะว่าตอนนี้มันไปเที่ยวต่างประเทศไม่ได้ไงมันก็อยากไปนะช่วงฤดูหนาวมันเป็นอะไรที่แบบฟินอ่ะมันอยากไปเที่ยวต่างประเทศนะเพราะฉะนั้นเราก็มาเที่ยวเมืองไทยก็ได้ค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อวานนายไปถ่ายรายการมา แถวแถวปทุมนี่แหละมีที่สวยๆเยอะแยะอีกเอ้ยเห็นไหมลมอ่ะลมแบบสุดๆเลยแสดงว่าอากาศเริ่มเย็นโรแมนติกนะเหมาะสำหรับการกินหมูจุ่ม <laughs> อยากจะบอกว่ามาที่เนี่ย <laughs> กินทั้งหมูจุ่มหมูกระทะนะพอไปกินบ้านครูเกรซไปปาร์ตี้หมูกระทะบ้านครูเกรซกันเมื่อวานนะตอนเย็นกลับมาต่อหมูจุ่มนะที่บ้านแม่นันอีก <laughs> อ๋อค่ะเริ่มเย็นแล้วนะขอนแก่นใช่ไหมคะครูแม่นาอยู่ขอนแก่นใช่ไหม นะบรรยากาศดีมากนะทานอะไรอุ่นๆร้อนๆนะทำจิตใจให้เบิกบานแจ่มชื่นเอ้ยแจ่มใสสดใสแต่เช้าดูสิเห็นไหมคนที่เขามีพลังงานบวกเยอะหน้าตาสดชื่นแจ่มใสมันจะประมาณนี้แหละนะสดใสมาก <laughs> จะบอกว่าตั้งแต่เข้ามาทำ Mrs. Wow เนี่ยมันเกิด ความประทับใจนะแล้วก็ความทรงจำดีๆมากมายระหว่างเส้นทางที่นายเดินอยู่บนครอบครัวเนี้ยนะคะเดือนนี้ธันวาคมนายจะครบ1ปีนะคะสำหรับการที่ลุยมากับในแบรนด์ Mrs. Wow มันมีอะไรมากกว่าคำว่ารายได้แล้วแหละมันได้ทั้งความสุขทางใจ ได้รับความรู้ได้รับสังคมใหม่ๆอ่ะสังคมพลังบวกใหม่ๆได้รับกัลยาณมิตรที่ดีมันเป็นอะไรที่ ไม่สามารถบรรยายออกมาเป็นคำพูดได้หมดนะคุณที่ติดตามช่องพี่นายอยู่หรือส่องพี่นายอยู่คุณก็คอยดู ไปต่อไปเรื่อยๆนะว่าเรา จะมุ่งมั่นและพัฒนาแล้วคืนคุณค่าสู่สังคมไปในทิศทางไหนอย่างไรบ้างวันนี้ขอขอบพระคุณมากเลยนะคะแวะมาทักทาย ลูกเพจกันแล้วเดี๋ยวนายจะเดินทางกลับพิษณุโลกแล้วนะบ๊ายบายขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะแฟนเพจทุกท่านเลยนะสวัสดีเช้าอันสดใสเช้าวันแรกของเดือนธันวาคมกันเลยทีเดียววันนี้นายอยู่ที่ปทุมธานีอยู่ค่ะ <laughs> กำลังจะกลับพิษณุโลกแล้วล่ะอากาศดีมากวันนี้เห็นไหม ท้องฟ้าแบบ มันเป็นแบบหนาวๆนะไม่เชิงกับแดดนะเดี๋ยวเราจะพาทุกๆคนมาดูกิจกรรมอะไรเพลินๆนะพี่นายเห็นคุณย่านะคะเป็นคุณย่าที่พี่นายมาพักด้วยที่ปทุมนี่แหละเขาทำอะไรอยู่น่าติดตามชมมากเลยตามมาดูกันนะ ว้าวนี่เลย <laughs> สวัสดีค่ะคุณย่าทำอะไรเนี่ย
ตำมา
อ๋อตำหมาก
อืม
โอ้อันนี้มันเป็นหมากของคนโบราณแล้วยังมีให้เห็นกันอยู่ว่าคุณกินหมากกินหมากอร่อยไหมคะ
เออ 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 อร่อย
อร่อยเหรอย่าไหนดูซิมีหมาก
เออ
มีอะไรมั่งเครื่องปรุง
เออ
อ๋อมีหมากนะคะนี่อันนี้มันเป็นหมาก
อืมอืม เออ
หอม อันนี้หมากสดนะหมากสดแล้วก็มีใส่พลูด้วยใช่ไหมคุณย่า
เออ อื
หอมมากเลยนะนี่เดี๋ยวคุณย่าตำเสร็จแล้วเขาจะกินให้ดู
อยากจะกินนะ
<laughs> จะกินแล้วอ้าวโหอร่อยเหรอ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วอยากจะกินอร่อยเหรออร่อยอร่อย
อร่อยมันคือหมากฝรั่งคนโบราณนั่นเอง
เออนั่นแหละ นี่กินไหมล่ะ
<laughs> แซ่บบอ
นะ อืม
เยี่ยมเยี่ยม <laughs> อร่อยเหรอ
เยี่ยมเยี่ยมมันอร่อย อืม
แล้วกินเยอะไหมเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยกี่รอบ
อืมสองสามโลก
โอ้โหกินวันละ 2-3 รอบเลยเหรอ
อืม
ค่ะ เป็นไงกันบ้างคนเคยกินไหมหมากถ้าเป็นสมัยนี้เขาต้องกินแบบหมากฝรั่งใช่ไหมเด็กสมัยเนี้ยแต่อันนี้คุณย่าเขากินแบบอันนี้ก็เนี่ยเครื่องปรุงของเขาเลยนะเครื่องปรุงเขาก็จะมีนี่ใบพลู
อืม
เห็นไหมใบพลูแล้วก็มีหมากนะ เห็นเพิ่งเคยเห็นนี่แหละคือเคยเห็นเคยทราบมาแล้วแหละว่าคนสมัยโบราณเขาจะทานหมากแต่ว่าไม่เคยเห็นมานั่งตำตำตำอย่างนี้ให้เราดู
<laughs>
<laughs> แล้วเราก็มาเห็นที่นี่ไงเนี่ยเห็นไหม
อืม อืม
อับคุณยายอ้าว
อืม
กลับไปไหนเนี่ยกล้อง
อืม
เดี๋ยวกลับมาทางนี้ เห็นไหม
อืมอืมอืมนะ
เราก็มาเห็น
อืม
คุณย่าตำหมากกันที่เลยนะจะตำหมากที่สมัยเวลาเราพูดกันน้ำหมากกระจายน้ำหมากกระจายเป็นอย่างนี้นี่เองนะกำหมากกระจายนี่
อืมเห็นไหมคะเห็นไหมบอกสมัยโบราณนะ
เห็นอร่อยอร่อย ฮะ
สมัยโบราณ
อ๋อสมัยโบราณเลยนะ
อืม
แล้วมันอร่อยยังไงอ่ะคุณย่าบอกหน่อยมันอร่อยยังไง
อ้าวจะมาอร่อยยังไงก็กินไปก็อร่อยอยู่แหละ มันอร่อยยังไงล่ะเนาะ
<laughs> ความน่ารักนะกินไปอร่อยยังไงก็อันนี้คืออะไรอ่ะ
เออ ยา
มันต้องเอาใส่ใน
อืมอืม
อ๋อเอาใส่ด้วยเหรอคะ
อืม
อ๋อเห็นไหมเคี้ยวหมากนะคลายเครียดนะเคี้ยวคุณย่าเคี้ยวหมากคลายเครียดอันนี้เป็นตัวยาที่เอาใส่ในหมากตอนตำไหมเอาใส่ตอนตำหรือว่า
อืม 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 ยา อืม อืมตามจะกินมาแล้ว
อ๋อตำนี่ก็เป็นครก
อืม เออ
ของคุณย่า <laughs> ครกเล็กน่ารักมากเลย
อืม
ทำท่าตำไหนอันไหนสักครกอยู่ไหนอ่ะ
เออ
อ๋อเครื่องปรุงเยอะมากทุกคนถ้าใครเด็กสมัยนี้ไม่ค่อยรู้จักกันนะหมากอ่ะเนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็จะมีอุปกรณ์มีครกนะคุณ
อืม อืม อืม
เนาะครกแล้วก็ใบพลูเมื่อกี้
เออ เออใบพลู
ครกแล้วก็มีใบพลู
อืม
เห็นไหม
อันนี้อันนี้ด้วยนี่อันนี้
อ๋ออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะเครื่องปรุงเขาอ่ะอันนี้ก็คือใบพลูนะ
อัน เครื่องปรุงเออ
อันนี้อะไรคะ
เครื่องปรุงอ่ะ
มันเรียกว่าอะไรอ่ะ
ก็
ไม่ใช่หมากใช่ไหม
ถ้า เออ ถ้าเขมรก็เรียกว่ากาล่ะ
กะละ
เออ
เขมรอันนี้คุณย่า
อืม อืม
มาจากสุรินทร์นะคะเขมรนะโบราณวิถีชีวิตคลาสสิกคลาสสิกของคนสมัยโบราณมันน่าติดตามมากเลยเนาะไม่เหมือนเด็กสมัยนี้ที่เป็นยุค 4G 5G ยุคดิจิตอลก็จะไม่เห็นอะไรที่เป็นคลาสสิกหรือเป็นวัฒนธรรมของเนี่ย
อืม
ท้องถิ่นแบบเนี้ยมีเครื่องปรุงด้วยเนาะเมื่อกี้แล้วก็มีหมาก
อืมอืมปรุงเครื่องปรุงด้วยเยอะแยะ
เยอะแยะเลยแล้วก็มีหมากนี่เห็นไหม
อืม อืม
หมากปลินเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หมากปลิน <laughs> นี่หมากพลูนะ
อืม อืมอืม
คนละหมาก
อืม
โอ้แล้วคุณย่าทานวันละประมาณ 2-3 รอบนะเพื่อความแบบคลายเครียดของคนสมัยก่อนอะเนาะคนสมัยนี้เรามีวิธีคลายเครียดยังไงก็สามารถเม้นมาบอกพี่นายกันได้นะคะบ๊ายบายบ๊ายบายจ้า
อืม เออ
อ้าวมาต่อกันจ้ะมาต่อกันที่นี่เลยนะยังไม่จบยังไม่จบเรามีกิจกรรมที่แบบสนุกสนุกเพลินๆให้ทุกคนดูนะมันเป็นกิจกรรมไม่รู้สิสำหรับนายมันเป็นอะไรที่คลาสสิกแล้วมันสนุกอ่ะเราทำทุกที่ให้เป็นความสุขอ่ะตามมาดูว่าทำอะไรนะสวัสดีจ้าเห็นไหมสองสาว สองสาวทำอะไรเราตามมาดูกันมา นี่ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
อืม
น้อยค่ะ
พี่น้อยกับคุณย่านี่เขาทำอะไรกันสองสาวกันนุ่งกันนิ่งเนี่ยเห็นไหม นี่เขาทำหมากค่ะเมื่อกี้เราดูเมื่อสักครู่ที่ในไลฟ์นี้คือแบบคุณย่าเขาตำหมากให้เรากินแล้วเนาะแต่ตอนนี้คือนี่เขาจะอันนี้คืออะไรอ่ะย่าทำอะไรอ่ะ
ฉาก
ถากอ๋อเขาเรียกว่าถ
ถากถากถาก
อืม
ากหมากใช่ไหมจะเอามาทำไอ้มันอันนี้ใช่ไหม
อืมเออ
อัน
ที่บอกเมื่อกี้
อืม
นี้ที่ปอกเมื่อกี้แก่อันนี้แก
อ๋อ
่
อืม
อันนี้คืออะไรนะอธิบายหน่อยรู้ปะนายไม่รู้อ่ะ คือทำอะไร
อันนี้หมากแก่
อืม
อืม
อ๋อว่ามันกินได้ไหม
กินได้อันนี้แก่แล้ว
อ๋อก็คืออ๋อนี่ไงนี่ไงอ่ะ
อันนี้อ่อน
อ๋ออ่อนอยู่อ่ะคุณยายถากไอ้คุณย่าถาก
อืม อืมจำ จำ
อันนี้มาจากสุรินทร์กันเลยนะเขมรโดยแท้นะ
อันนี้อ่อนอันนี้หมากอ่อน
ไหนขอยืมดูหน่อยอ๋ออันนี้หมากอ่อน
อืม
เฮ้ยเคี้ยวหมากเฮ้ยคนสมัยโบราณเขาเอาหมากนี่เคี้ยวเพื่อขัดฟันนะคะ
อืม
ขัดฟันให้ขาวจริงๆ
อืม
อันนี้แต่ว่าอันนี้มันเป็นหมากสดไงนะจริงๆเราใช้หมากแก่ใช้ตรงเนี้ยด้านเนี้ยอ่ะเรามาดูเขาสองสาวทำอะไรกันต่อนะ
อืม ไปฉากนี้อะไรนี่แหละ
อ๋ออ่ะ
นี่
อันนี้ก็กินด้วย
อ๋ออันนี้ก็
กินด้วย
เปลื
กินอ๋อ
เออ
อกกินด้วย
ใช่
เออเออ
เปลือกเอาขัดฟันกิน
อ๋อ
เออ
เปลือกขัดโอ๊ยปากแดงเลย
ด้วย
<laughs> เหมือนทาลิปสติกเลย นี่
อืม
เดี๋ยวเรามานั่งดูคุณย่าเขาทำกันต่อนี่เห็นไหมคะ นี่ปากแดงนะอันนี้คือลิปสติกแบบลิปสติกสมัยใหม่นะคะนี่ทาอันนี้คุณน้อยทาลิปสติกเนี่ยแต่คุณย่าทาลิปสติกแบบธรรมชาติเห็นไหม
อืม
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ยิ้มสิ <laughs> ปากแดงสวยมากอันนี้ไม่ได้แดงเพราะลิปสติกนะของคุณย่าเขาแดงเพราะว่าเขาเคี้ยวหมากเมื่อสักครู่ที่คุณย่าตำหมากแล้วแบบ เลยแบบปากแดงสวยนะเรามาดูคุณย่าชัดๆกันนะน่ารักมากเลยอ่ะมาดูกันต่อทำอะไรนี่อันนี้หมากสดเนาะ หมากสด
นี่อันนี้หมากสด
หมากสดเนี่ยแล้วก็ตำอันนี้แก่แล้วก็มาเขาเรียกว่าถากเนาะถากใส่ในนี้แล้วอันนี้อะไรเอ่ยกระป๋องอ๋อไม่ใช่อันนี้กินแล้ว
อันนี้แก่ ค่ะ อันนี้ ที่เรา บ้วนทิ้ง
อ๋อเราบ้วนทิ้งอ๋อมีอะไรอีกมีเครื่องปรุงอะไรอีกหยิบมาอวดหน่อยสิคะเครื่องปรุงของคุณย่า
แล้วก็มีนี่
มันเป็นหมากฝรั่งมันเป็นหมากของคนโบราณนะคนสมัยนี้อาจจะเคี้ยวเป็นหมากฝรั่งนะอันนี้หมากโบราณฮะอะไรอะ
เอามาไว้
อะไรอะคะอันเนี้ย
อันนี้เขาเรียกอะไรนะภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะ
อะไรอะ
ปูนอ่ะ
อ๋อปูน
ปูนอันนี้ปูน
อืม
อ๋อต้องเอามาใส่ในหมากไหมเวลาตำ
ใช่เอาใส่กับหมาก
อืม
อ๋อต้องตำเวลาตำต้องเอาใส่ด้วยอันนี้ปูนนะ
อันนี้ปูนข
เออเออ
ดูสิคะ
าวนี
เออ
อ๋อปูน่ขาวเนี่ยเป็นเครื่องปรุงนะเขาเรียกเหมือนเครื่องปรุงรสนี่เมื่อกี้เห็นข้างหลังด้วยค่ะมีอะไรนะมีอะไรอีกเอามาโชว์สิอันนี้อะไรคุณย่า
จ้า
อ๋อ
นี่กระตายอ่ะ
ฮะ คืออะไรนะ
อันนี้เป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเมล็ด
เป็นเมล็ดมันเหรอ
เออเฮาเส้นเฮาอย่างนั้น
เป็นเมล็ดอะไรนะ <laughs> หนูก็นึกไม่ออก
แต่ว่าเอาเป็นก็เป็นเครื่องปรุงเวลาตำใช่ไหมโอ้ยมาละ
จ้าเป็นเครื่องปรุง
มีหมาน้อยด้วยออกกล้องแล้วเอา
อันนี้เครื่องปรุง
นี่ก็พูนั่นแหละ
อ๋อนี่ก็มีพลูต้องขาดไม่ได้เลยนะอันนี้
นี่
ขาดไม่ได้คือตัวนี้
ใบพลู
อืม
หอมมากเนาะ
อืม
นี่
อืม
ตัวนี้ขาดไม่ได้คือตัวนี
โอ้สวยเลยหอมเนาะอุ้ยใครมานั่งข้างหลังเราเนี่ย
้
<laughs> เดี๋ยวก่อนใครมานั่งข้างหลังเรานะอุ้ยนี่ลูกสาวน่ารักมากเลยอันนี้ลูกชายค่ะนะถุงเงินถุงนาคไปไหนนะเอาไปนู่นละเรามาดูกันต่อนะคะ
อยู่ข้างนอกป่ะ
อยู่ข้างนอกนี่ดูกิจกรรมสนุกสนุกเนี่ยเราไม่ต้องไปเที่ยวไหนก็ได้ทำทุกที่ให้มีความสุขเห็นไหมคะ
อืม อืม
ตำแล้วเนี่ยเมื่อกี้คุณย่าตำไปแล้วรอบหนึ่งเนี่ยที่จริงเราเอาอันนี้กินได้คุณย่าตัดให้นายหน่อยได้ไหมมันตัดได้ไหมนายอยากเคี้ยว
ตำไปแล้วกินไปแล้ว
อืม
อยากลองเคี้ยวให้แบบขัดฟัน
อย่าลองเที่ยวเหรอ
ลองเคี้ยว แต่ไม่ต้องตำหมากไงแต่นายจะเคี้ยวโอ้มันใหญ่ไปไหมเอาบางๆ
อืม
เอาบางๆเอาอันนี้มันไม่บางแล้วอะย่าเดี๋ยวฟันหัก
เออ จะได้ เนาะ
<laughs> เอาบางๆหน่อย
เอา
<laughs> อ่ะ
นี่เคี้ยวไปเลยเคี้ยวไปเลย
โอ้โห ดูนะคะอันนี้นายเป็นอันนี้ปกติเราจะเป็นเคี้ยวหมากแห้งอันนี้หมากสดลองเคี้ยวดู มันรสชาติไง เปรี้ยวอ่ะ <laughs> เฮ้ย
อืม
หมากแห้งไอ้หมากสดมันเปรี้ยว
อืม
แต่ถ้าหมากแห้งมันไม่เปรี้ยว
อืม
<laughs> เดี๋ยวก่อนเฮ้ยแต่ถ้าเคี้ยวมันเหมือน เอ๊ะรสชาติเหมือนอะไรอ่ะเดี๋ยวก่อน เหมือนผลไม้อะไรอ๋อ บอกไม่ถูกอ่ะถ้าอันนี้แบบ
แอปเปิลป่ะเหมือนแอปเปิลไหม
ไม่เหมือน แต่ถ้าเคี้ยวไปนานมันจะเป็นการช่วยขัดฟันนะ
ใช่
อืม
เป็นเขาเรียกว่าอะไรภูมิปัญญาชาวบ้านอ่ะ
ใช่
แปรงฟันเนาะแปรงฟันโดยใช้หมากขัด
เออ
เดี๋ยวไปส่องนี่ต่อนี่
เอาคนสวยมาแล้ว
คนสวยมาคนสวยอยากเข้ากล้อง เอ้
เอาคนสวยเอา
ย คนสวยนี่คนสวยจุ๊บจุ๊บดิคนสวยดิ
นี่มองกล้องก่อนมองกล้อง
มองกล้องก่อน
มองกล้องก่อนมองกล้องก่อน
คนสวยอันนี้ถุงนาคค่ะถุงนาคน่ารักมากเลยนะอยู่กับเขา3 วันที่แบบมีพฤติกรรมอะไรที่แบบน่ารักน่ารักนะดูดิเดี๋ยวเขาเล่นกับเจ้าของเขา ยำยำเคี้ยวอร่อยเลยเนาะ ทำอะไรกันอร่อยอร่อยเลยกินไหมคะ กินไหม แต่แม่ไม่ยอมแค่นี้เดี๋ยวขออนุญาตคายหมากก่อน <laughs> เคี้ยวหมากอยู่หมากฝรั่ง ถ้าเป็นเด็กสมัยนี้เคี้ยวหมากฝรั่งอันนี้หมากโบราณนะโบราณของแท้เลยอ่ะ เอ้ยใครเข้ามาหนึ่งคน ทักทายหน่อยเขาเข้ามาดูกำลังเป็นนายไม่ใช่พูดไม่ชัด <laughs> นี่นายเคี้ยวหมากอยู่ <laughs> เคี้ยวหมากอยู่นี่หมากอันนี้เลยเนาะจ๊ะ เราเคี้ยวหมากกันจริงๆเอ้ยตอนนี้ไม่มีรสชาติละ เมื่อกี้มันมีรสชาติฝาดๆเห็นไหม เนี่ย บรรยากาศวันนี้ดีมากอากาศเย็นสบายนะสดชื่นสดใสกันแต่เช้าเลยเนาะทำอะไรไม่รู้กันสนุกสนุก <laughs> ขออนุญาตอันนี้เป็นใครทิ้งหมากคุณเนี่ยหมาก <laughs> ฟันขาวหรือยังฟันขาวยังปิ้งเลย มีคนเข้ามาดูแล้วออกไปแล้วไม่เป็นไรเนาะเราก็ไลฟ์เป็นกิจกรรมแบ่งปันพลังบวกสดใสให้แก่ทุกคนนะใครที่เข้ามาตอนนี้วันนี้เลยวันที่1ธันวาคมนะวันแรกของเดือนธันวากันเลยขอให้รับทรัพย์รับโชคนะโชคดีใช่วันนี้รวยจริงๆด้วยมีเลขไหมมีเลขไหมคะ
วันนี้รวยวันนี้รวยวันนี้รวย
<laughs> บอกสักเลขสิคุณย่า ไม่รู้คุณย่าไม่บอกคุณย่าตัดหมากอย่างเดียวเลย
ไม่รู้ ไม่รู้
ไม่รู้นะคะโอเคนะวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่เข้ามาติดตามชมเพจพี่นายหรือว่าช่องพี่นายนะสามารถติดตามได้ใน YouTube เหมือนกันนะช่องนายเก้าพาเพลินค่ะกำลังตัดต่อคลิป F ที่พาไปเที่ยวสวนออร์แกนิกฟาร์มของลุงแดงอยู่แล้วคอยติดตามชมกันนะบ๊ายบาย ว้าว <laughs>
เออ
อ่ะ